แต่ว่าสิ่งที่เขาเจ้าได้คือได้คอนเทนต์เราไป ได้เอาไปเว้าให้ ให้เราแบบนี้ เขาเจ้าบ่ได้คิดหยังดอก คือเขาเจ้าสนใจแต่ว่ายอดวิวข้อยขึ้น คนเข้ามาเบิ่งข้อยหลาย ประมาณนี้ อือ สิ่งที่เขาเจ้าได้ แต่ว่าคนที่เบิ่งเสพอีหลีนี่ก็เสพเสพไป คอมเมนต์เว้านัวหัวม่วนหยอกกัน เว้าให้กันไป อือ ว่า เออ เขาเป็นจั่งซั้น เขาเป็นจั่งซี้ สนุกหั้นนะ สนุกมือ ได้พิมพ์ ได้เม้นต์นะ อือ อันนี้ก็คือคนที่ แต่ว่าคนที่เขาเจ้ามีความคิดอีหลีเขาเจ้าบ่ฟังดอกค่ะพี่น้อง เขาเจ้าบ่ฟังดอก เพราะว่ามันปวดหัว คันเบิ่งหมอลำก็มาฟังกัน คนด่ากัน อิจฉากันไปอิจฉากันมา บ่เป็นตา บ่เป็นตา เขาเจ้าสิเบิ่งเพลง เบิ่งหมอลำ เบิ่งการ เอ่อ ใช้ชีวิตว่า เออ เขาเจ้าเฮ็ดหยังมื้อนี้ คนที่เรามักเขาเจ้าไปเฮ็ดหยัง เลาเฮ็ดหยังอยู่ เลาอันนั้นอันนี้อยู่จั่งซี้นะ ฝั่งลาวผมบ่กล้าขับเลยว่าซั้น <laughs> ลองแล้ว <laughs> พ่อนิพนธ์ว่า รักไม่มีข้อแม้ กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จ้า เขียนคำล่า เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ คือบางคนก็บ่ได้ดั่งใจเจ้าของก็ว่าเบิดผลประโยชน์แล้วก็ หมดหั้นแล้วก็เว้าจั่งซั้นจั่งซี้ให้คนอื่นเสียหาย โอ๊ย มัน มันหลายอย่าง แต่ แต่คนที่เขาเจ้ามีความรู้มีแนวคิดเขาเจ้าสิบ่อันนั้นอันนี้ดอก เขาเจ้าบ่ค่อยสนใจดอกพี่น้อง อือ เดี๋ยวขึ้นไปธนาคาร มันสิปิดบ่ มีหมาอีก บ่แม่นว่าหล้าฮ้อง ฮ้อง โอ๊ย หมาก็ดาย แนมหน้า ตีบ่ เออ ไปธนาคารก่อน <laughs> เว้ากับมันมันก็ยกหัวนะ บางคนเขาสิเว้าแบบ เออ อันนั้นอันนี้ หล้าบ่แม่นหล้าบ่อยากเปลี่ยนสคริปต์ ก็คือสคริปต์ที่แบบนี้ แต่สำคัญสุดเพลงของหล้าก็มี หล้ามีเพลงของเจ้าของสองเพลงสามเพลงจั่งซี้นะ หล้าก็ร้องเพลงเจ้าของก่อน เปิดด้วยเพลงคนอื่นจั่งซี้นะ เราเอาเพลงที่แบบว่า เออ มัก เราก็ เอฟ ซี ขอมาเราก็ร้องจั่งซี้นะ อืม บ่ได้มีหยังดอก บ่แม่นว่าบ่อยากร้อง หลายเพลงเดะ นะ โอเคพ่อพ่อ เดี๋ยวหล้า หล้าสิขอตัวมาธนาคารอยู่ ผลประโยชน์ของพ่อคือให้ลูกสาวได้ร้องเพลงแค่นี้พอ ขอบคุณค่ะพ่อ เพลงต่อไปเปลี่ยนห้องอัดลูกสาว โอ้ ขอบคุณค่ะพ่อ ไปกินข้าวหล้ามาธนาคารก่อนแล้วก็สิไปกินข้าว ตอนนี้หล้าอยู่ธนาคารมาเบิ่งเงินให้ ให้แม่อยู่จ้ะ เลาบ่รู้ มาแลกเงินให้เลา เลาบ่รู้ เพราะว่าสิเอาเงินน้อยให้เลาไปเฮ็ดบุญตักบาตรหยาดน้ำนะคะ สิฮอดบุญบ้านแล้วนะคะพี่น้อง คราวหน้าไปอัดเสียง อืม โดย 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 ขอบคุณค่ะ คำล่าลงรถถอดกระแจ ย้านกำนันเอารถไปขับเล่น <laughs> <laughs> เว้าอีหลี มื้อนั้นหล้าเว้าหยอกพี่มอมแมมว่าฝังเลาแหน่ เขาเลาพากันฝังหมดเลย สู้สู้ โอ๊ย สวัสดีค่ะ สบายดี สบายดีคุณย่านกน้อย เสียงอีสาน Official นะคะ ขอบคุณค่ะคุณย่า สู้สู้ สู้สู้คำหล้า ขอบคุณค่ะคุณย่า ขอบคุณหลายหลายนะคะคุณย่า ขอบคุณกำลังใจจากคุณย่านกน้อย ดีใจพี่น้อง แม่มา แม่นกมาว่าซั้น โอ้ หล้าดีใจเอาตรงตรงแบบความรู้สึกคุณย่า แล้วก็หล้าเชื่อว่าหลายหลายคนพ่อพ่อแม่แม่ที่รักหล้าทุกคนคิดฮอดนางเด โอ้ โดย ขอบคุณค่ะคุณย่า คิดฮอดคือกันค่ะ วันที่สิบหกพ้อกันคุณย่า นะพี่น้อง หล้าเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ที่ติดตามหนูมานี่ก็หลายเดือนแล้ว ก็สิรู้ว่าอิหยังเป็นอิหยัง คือคุณย่านี่ดี ดี ดีหลาย แล้วก็เลาดีแรงแบบสัมผัสได้เลยแบบว่าความรักแพงที่แบบคุณย่ามีให้จากใจอีหลี บ่ได้ว่า อุ๊ย คำหล้าอันนั้นอันนี้แบบนี้นะ แบบว่า อืม แต่คุณย่าเลา เลาดี ดีจากใจ แล้วก็หล้าสัมผัสได้ที่แบบบางคนที่ว่าให้คุณย่าจั่งซั้นจั่งซี้ หล้าบอกเลยว่า จากที่หนูได้สัมผัสคุณย่าตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ หนูว่าคุณย่าเลาดี แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ทางต่างประเทศ แล้วก็หลายคนทั่วโลกก็เบิ่งออกนะคะ ว่าคุณย่าเป็นคนจิตใจดีและคุณย่าก็เป็นคนที่ เอ่อ มีความเมตตาใจบุญ บุญอีหลีบ่แม่นบุญแบบสร้างอะนะ สร้างแบบ สร้าง <laughs> สร้างคอนเทนต์บ่ อันนั้นอันนี้บ่มีนะคะ คุณย่าจากใจล้วนล้วนเลย นางเก่ง <laughs> ผ่านมาได้ หายดราม่าแล้ว โอ้ ขอบคุณค่ะคุณย่า ขอบคุณกำลังใจนะคะ แล้วคุณย่าก็จับมือหล้าแน่นแรง คุณย่าบอกว่า ย่าก็สิฝ่าฟันไปนำอีหล่าแหละลูก ย่าบ่ อั่น หล้าสู้สู้ คุณย่าให้กำลังใจตลอด อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลย แล้ว แล้วทุก ทุกอย่างที่แบบมีอิหยังมาคุณย่าก็ออกมาปกป้องหล้า หล้าดีใจจาก จากที่แบบเราหดหู่ เราหามาโดน เรา เอ่อ ท้อถอยมาโดน เราแบบมันมีหลายอย่างในใจนะ แต่ว่าคุณย่าก็แบบเป็นคนแรกที่แบบว่าเราตามหามาโดนแล้วซี้นะ แบบว่าเพิ่นมากอดเอาแล้วก็จับมือไปแบบซี้บ่ปะบ่ปล่อยบ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นแบบนี้น่ะค่ะพี่น้อง อั่น ไปเผารถลูกสาวกินข้าว <laughs> นะคะ อันนี้คือความที่แบบคุณย่าเลา เลารักแพง รักก็คือรัก คิดฮอดพลังบวกทุกทุกคน โอ้ ฉะนั้นแล้วพ่อพ่อแม่แม่นะคะ หนูเชื่อว่าสิ่งที่พี่น้องได้เห็นบ่ว่าอิหยังก็แล้วแต่ อิหยังที่มันบ่ดีบ่งาม เราอย่า อย่าไป อย่าไปฟังจากคนอื่น อย่าโฟกัส ตราบใดที่เรายังไม่ได้สัมผัสด้วยตัวของเราเอง อย่าตัดสินผู้นั้นผู้นี้เป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ ฉะนั้นแล้วแม้แต่พระพุทธเจ้า อันนี้หล้าก็ทำใจเดะ แม้แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นอยู่ในวัด เพิ่นก็ยังถูกติฉินนินทา นะคะพี่น้องว่าบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ ทั้งทั้งที่ยังบ่ได้รู้จักเพิ่น บางคนสังคมตัดสินไปแล้วว่าเพิ่นเป็นคนบ่ดี เบิ่งกรณีพระที่ดังดังตอนนั้นเพิ่น หล้าก็ โอ๊ย อิโตนเพิ่นเดะพี่น้อง ที่แบบว่า อั่น ใส่ร้ายป้ายสีเพิ่น บัดสุดท้ายแล้วก็ไปขอขมาเพิ่นหั้นนะ อันนี้ก็สำคัญเดะพี่น้อง การคนเราก็คือกัน ถ้ายังบ่รู้จักกันดีพอ อย่า อย่าไปฟังคำพูดว่าร้ายของคนคนหนึ่ง บางคนเขามาเอาแค่คอนเทนต์ เอ่อ ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ว่าให้คนอื่น แล้วเขาได้คอนเทนต์ ได้ยอดวิวยอดไลก์ ได้เงินจั่งซี้นะ แต่ว่าบางคนนี่ก็ ติดตามแล้วก็เสพไปแล้วว่าผู้นั้นเป็นจั่งซั้นผู้นี้เป็นจั่งซี้ ทั้งทั้งที่ยังบ่ได้รู้จักตัวตนของเขาเจ้าดี บ่เคยได้กินนอนร่วมกัน บ่เคยได้มาสัมผัสนะคะ ฉะนั้นแล้วอิหยังที่มัน อ่า มันบ่แม่นก็คือ หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่นะคะพี่น้อง เบิ่งผู้ใดก็เบิ่งโดนโดน อย่า อย่าฟังจากปากของคนที่ อ่า หะ คันหล้าเว้าไปมันก็สิตรงไปพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็คือถ้าเราบ่รู้จักดีพอก็อย่าฟ้าวตัดสินผู้ใดนะคะพี่น้อง อย่าว่าร้ายผู้ใด แม้แต่ตัวเราเองก็ยังบ่ดี หล้าก็บ่ได้ว่าหล้าดีร้อยเปอร์เซ็นต์เดะ หล้าก็บ่ได้ว่านะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แบบ หล้าคือหล้าก็บ่ได้อยากไปทำร้ายผู้ใดนะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วแม้แต่พระพุทธเจ้า พระครูก็บอกว่า อ่า เอ่อ ถ้าว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าอยู่ในวัด เพิ่นก็ยังถูกติฉินนินทา ถ้าเรามีอิหยังแล้วมันก็ธรรมดามันสิมีมารมีอิหยัง เพิ่นก็บอกสอนหล้าก็คือให้เรานี่สู้ประมาณนี้นะคะ อืม แล้วเพิ่นก็เชื่อ แล้วก็คือพระอาจารย์อยู่วัดป่ามหาโชคเพิ่นก็เชื่อใน ใน เอ่อ ในตัวหล้านะพี่น้อง แล้วก็มีครูบาอาจารย์ทางฝั่งลาวนะคะ ฉะนั้นแล้วเป็นกำลังใจให้หล้าและก็คุณย่านกน้อยเนาะพี่น้อง วันที่สิบหกนี้อย่าลืมซื้อบัตรซื้อปี้นะคะพี่น้อง อั่น หล้า หล้าไปขอนำปู่เดะ ถ้าว่าบัตรได้ห้าพันคะแนนนี่แหม บัตรได้ห้าพันคะแนน เอ่อ โอ๊ย บักนาวแตก ปู่อยากให้คุณย่านกน้อยหั้นมายามอยู่ฝั่งลาวพี่น้อง อยู่วัดป่ามหาโชค แล้วหล้าไปบะไว้แล้ว แล้วปู่ก็รับขันแล้ว <laughs> พี่น้อง อันนี้เว้า เว้าความจริงเดะนี่ หล้าหาก็สิเว้าให้ฟังนี่ เพราะว่าปู่ ปู่นาคานาคราช โอ๊ย บักนาวแตกเยือกเยือกแล้ว ขนคิงหัวลุก อั่น เพิ่นอยากให้คุณย่ามาเหยียบวัดแหน่ เพิ่นอยากให้มา อยากให้ย่ามา แล้ว อั่น อาทิตย์ที่แล้วนี่ก็คือหล้ากับแม่ซูซื้อ ซื้อหญ้าไปถวาย ถวายต่อหน้าปู่เพิ่นหั้นน่ะพี่น้อง ถ้าว่าบัตรได้ห้าพันคะแนน บัตรกลุ่มปิดนะ บ่ว่าจะเป็นบัตรเหมาหรืออิหยังก็แล้วแต่รวมกันห้าพันคะแนนก็คือ เอ่อ คุณย่าเลา เอ่อ ปู่อยากให้คุณย่ามา แต่ว่าหล้ายังบ่ทันได้คุยกับคุณย่าเทื่อ <laughs> นะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เว้า เว้าแบบในนามแบบว่าหล้าก็ไปยกขันขอยอขันห้าต่อหน้าปู่ เพิ่นก็รับขันแล้ว เพิ่นว่าแนวใดก็สิให้ได้ คันได้ก็สาธุพี่น้อง บุญคุณนะคะพี่น้อง หล้าก็ศรัทธา ศรัทธาปู่ ศรัทธาแรงนะคะพี่น้อง ปู่วัดป่ามหาโชคนะคะ ผู้ใดที่บางเทื่อตกทุกข์ได้ยากเราก็นั่ง เออ ปู่เอ๊ย จั่งซั้นจั่งซี้ เอิ้นหาเพิ่นแบบซี้นะพี่น้อง มันก็มีหยังคือแบบว่ามาช่วยเราเดะ บ่ว่าจะเป็นเงินคำบ่ อิหยังบ่ เราตกทุกข์ได้ยาก อันนี้ความเชื่อนะ ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง ความเชื่อส่วนบุคคลนะ คือแบบเอิ้นหาปู่เนาะ ขัดสนติดขัดอันนั้นอันนี้เอิ้นหาปู่ ปู่เอ๊ย มันหั้กคือมาแหมพี่น้อง ห้าพันใบค่ะ ห้าพันใบค่ะพ่อจีหอยนะคะ แล้วปู่หั้นอยากให้ย่านี่มา มา มาเหยียบวัดเหยียบวา มาหาปู่ประมาณนี้นะ อันนี้เพิ่น เพิ่นเว้า ปู่เพิ่นเว้า แล้วเพิ่นก็รับขันขอยอขันห้าที่หลานได้ไปยกยอให้เพิ่น เพราะว่าหล้าก็เป็นลูก ลูกของปู่ ลูกหลานปู่ทางฝั่ง ฝั่งพี้ ก็แม่นเดะ เราขอเป็นลูกเพิ่นนะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นบัตรห้าพันใบ รวมทั้งบัตรเหมาบัตรอิหยัง รวม รวบรวมหมดหั้นน่ะห้าพันใบ หล้าก็ว่า เออ ก็ยังสิ ถ้าว่ามันได้อีหลีก็สาธุพี่น้อง แต่ว่าปู่เพิ่นรับขันขอยอขันห้าจากหล้าแล้ว แต่ว่าหล้ายังบ่ทันได้คุยกับคุณย่า <laughs> นะ อันนี้ เอ่อ อ้าว พี่น้อง อ่า มื้อนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากพ่อๆแม่ๆ บุญฮอดก็สิได้ไปดอกนาง โอ้ โดย ขอบคุณค่ะคุณย่า ปู่อยากให้คุณย่ามาแรงนะ ปู่อยากให้คุณย่ามา มาเหยียบ มาเหยียบวัดเหยียบวาให้แหน่ เพิ่น เพิ่น นะคะพี่น้อง ก็ขอบคุณกำลังใจจากพ่อๆแม่นะคะ อย่าฟ้าวถิ้มปะหล้าและก็คุณย่านกน้อยเด้อ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเสียงอีสาน แล้วก็ อ่า ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ คุณครูบาอาจารย์คือกันนะคะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าฟ้าวถิ้มปะ อย่าฟ้าวถิ้มปะ รักน้อยน้อยแต่ขอให้รักนานนานเด้อพี่น้องเด้อ ให้ฝ่าฟันอุปสรรค ดึงกันไปพี่น้องเอ๊ย คนเราเกิดมาคือ คือกับบุญนี่แหละ คันบุญ บุญอิหยังที่เราสร้างไว้บ่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า มันสิทยอยกลับส่งมาคือกับกำลังใจพ่อพ่อแม่แม่ที่ส่งมาให้ ยามหนึ่งที่แบบว่าพ่อพ่อแม่ท้อ ท้อถอยก็คิดเห็นว่า โอ้ เราก็ยังมีคนที่รักแพงก็คือ คือลูกคือหลานนี่แหละพี่น้อง บุญที่เราสร้างไว้ มีมื้อหนึ่งผู้ที่มาช่วยมาช่วยเรายามที่เราลำบากนะพี่น้อง อันนี้คือบุญ บุญ บุญเก่า คือหล้านี่ก็ถามว่า ถามว่าบุญเฮ็ดมาบ่ หล้าก็เฮ็ดบุญคือกัน มักเฮ็ดบุญตั้งแต่น้อย กระต่ายสิรู้ดี <laughs> แล้วก็คนในบ้านก็รู้ดี ขันหมากเบ็งเหย็บ แม่บ่เหย็บให้ก็เหย็บเอาเอง เหย็บก็เหย็บบ่เป็นเนาะเด็กน้อยพี่น้อง เอา มัน มันเอียงซ้ายเอียงขวาก็ช่าง ช่างมันเถาะ เราอยากลงวัดแหม ซี้นะ เราลงไปผู้เฒ่าหัวขวัญก็จนเหี่ยวเหี้ยพี่น้อง ความเราเป็นเด็กน้อยเราบ่รู้จักหั้นนะ แต่ว่าเราอยากเฮ็ด เราอยากลง เราอยากไป เอาไปบูชาพระ แต่ว่าแม่บ่เฮ็ดให้จั่งซี้นะ ตอนยังน้อยก็ดาย ฉะนั้นแล้วอันนี้คือบุญที่เราสร้างมา บ่ว่าหยังก็แล้วแต่ คือบ่ว่าจะพ้อดราม่าหรือคนเว้าใส่ร้ายป้ายสี อันนั้นมันก็คือสิ่งหนึ่งที่แบบว่ามันเป็นกรรมเก่าของเราบ่ หรือว่าอิหยังบ่ มันก็มีส่วนพี่น้อง มันหลายหลายอย่าง หรือว่าเป็น บางเทื่อเรามีมารแบบซี้นะ อือ เรามีบุญแล้วเราก็สิมีมารตั่วบัดนี้หั้นนะ มันก็หลายอย่าง ฉะนั้นแล้วเราก็หัดสร้างสาไว้ คือตอนนี้หล้ามีหยังหล้าช่วยเหลือผู้ใดได้หล้าก็ช่วยไปนะคะพี่น้อง สบายดีคุณย่านกน้อย โอ้ จาก อ่า ออสเตรเลีย โอ้ สบายดีพี่น้องทางออสเตรเลียนำเด้อ พี่น้องคนลาว พี่น้องคนไทยเราทางต่างประเทศ ทางเกาหลี ทางญี่ปุ่นนะคะ ทักทายสบายดี จั่งใดก็สู้สู้ไปนะคะพี่น้อง อยู่ไสก็คือกันพี่น้องเอ้ย ได้ดิ้นรนคือกัน ค่าของ ค่าของคนก็คืออยู่ที่ผลของงานพี่น้อง ค่าของเงินก็คือ เอ่อ คือเฒ่าแท้ เอ้า ก็บ่ได้ว่าเดะ คนเราเนาะ มันก็ไปตามกาลเวลาแหม คือเว้าคือเจ้าของบ่เฒ่านี่แหม <laughs> โอ๊ย ถือว่าเป็นคำหยอกนะคะพี่น้อง เลาเข้ามาเม้นหยอก เออ บ่ว่ากัน อืม อืม ซื้อบัตรแล้ว คำหล้าหล่อหน้าเวที ขอบคุณค่ะ สู้สู้คำหล้า โดย ขอบใจ ขอบคุณหลายหลายนะคะ สบายดีน้องคำหล้า โดย สวัสดีค่ะ เอ้า ตอนนี้หล้าสิเข้าธนาคารแหมพี่น้อง จึ้งอยู่พี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ จึ้งอยู่ กำลังสิเข้าธนาคารอยู่พี่น้อง เอ้า <laughs> ถอนแล้วบ่ ยัง ยังค่ะ กดไลก์กดแชร์แล้วครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ อ้าว พี่น้องขอบคุณ ManyChat ขอบคุณความรักความแพงจากพ่อ ๆ แม่ ๆ นะคะ ขอบคุณพ่อ พ่อ ๆ แม่พลังบวกทุก ๆ คนนะ ไปเป็นกำลังใจให้คุณย่าและก็หล้านำ และก็ทีมงานซุผู้ซุคน ทีมงานเสียงอีสานนะคะ พ่อ ๆ แม่พลังบวก และก็ เอฟ ซี บ้านฮักเป็ดน้อยนะคะ กำลังใจบ้านฮักเรือสำราญล่องโขง ขอบคุณพ่อ ๆ แม่ ๆ บ่ว่าทางใกล้และทางไกลทาง ยู เอส เอ พี่น้องคนลาวเราอยู่ทางต่างประเทศนำเด้อ และก็พ่อ ๆ แม่ทางฝั่งไทยนะคะ ที่ให้การต้อนรับ ให้ความรักแพง ให้ความเมตตาหล้า และก็ครอบครัว และก็ทีมงานซุผู้ซุคนนะคะ ขอบคุณที่บ่ถิ้มบ่ปะ ขอบคุณที่เมตตาปรานีคนคนหนึ่งให้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณโอกาสจากคุณย่านกน้อย และก็ขอบคุณโอกาส อ่า ทีมงานเสียงอีสานซุผู้ซุคน อาจารย์นักดนตรีนะคะ และก็ organizer ทุก ๆ คนนะคะ ขอบคุณจากใจอีหลีค่ะ ที่ให้คนคนหนึ่งได้ทำมาหากินเลี้ยงชีวิตครอบครัวเจ้าของ อนาคตข้างหน้านะคะ มื้อนี้ก็ Happy วัน Valentine's Day ขอให้พ่อพ่อแม่มีความสุขนะคะ และก็ขอให้คุณย่านกน้อยมีแต่คนรักแพง เอ่อ เงินไหลนองทองไหลเข้า ผู้รักแล่นมาให้ ผู้ไกลแล่นมาปันเด้อ ให้มีแต่ความสุข อายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน และก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คือกัน ผู้ใดขัดสนก็ขอให้บ่ให้ติดบ่ให้ขัด ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยกว่าเก่านะคะ ขอบคุณกำลังใจที่บ่ถิ้มบ่ปะหล้านะคะ ขอบคุณหลายหลาย สวัสดีค่ะ สบายดี